สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณ ดับ 10 บนนะคะทั้งหมด 5 สูตรนะคะก่อนที่เข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะดับ 10 บนนะคะ5สูตรนะคะปี 2567นะคะสูตรที่ 1 กับสูตรที่ 2เนี่ยเป็นสูตรที่เราเคยใช้มานะคะส่วนสูตรที่ 3 4 5นะคะ เป็นสูตรใหม่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สูตรที่ 1นะคะดับมาแล้วนะคะ255 งวดสูตรเราใช้นะคะหลักแสนหลักพัน10 บน 5 ครั้งหน่วยบนร้อยหน้าครั้งที่ 1 2 ครั้ง10หน้าครั้งที่ 1ร้อยหน้าครั้งที่ 2 2 ครั้ง10หน้าครั้งที่ 2 2 ครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่ 2หน่วยท้ายครั้งที่ 2และบวกข้างที่ 3ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า 2 หลักแอนมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ5บวก0เท่ากับ5 5บวก5เท่ากับ0 0บวก3เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก9เท่ากับ4 4บวก6เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2 2บวก7เท่ากับ9 9บวก4เท่ากับ3 3บวก3นะคะเท่ากับ6นะคะ ดับที่6นะคะสำหรับสูตรที่1สูตรที่2นะคะดับมาแล้ว252งวดสูตรเราใช้10ล่าง5ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง10หน้าครั้งที่1 2ครั้ง10หน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่2 3ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่9 0บวก2เท่ากับ2 2บวก8เท่ากับ0 0บวก6เท่ากับ6 6บวก4เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก9เท่ากับ0 0บวก4เท่ากับ4 4บวก9นะคะเท่ากับ3นะคะดับที่3นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรเก่านะคะ2สูตรเนี่ยนะคะดับ6กับ3นะคะ เรามาดูสูตรใหม่กันนะคะ สูตรที่3นะคะดับมาแล้ว230งวดสูตรเราใช้นะคะ หลักหมื่นหน่วยบน2ครั้งขอโทษค่ะหน่วยล่าง2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง10หน้าครั้งที่2 4ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่4 3บวก4เท่ากับ7 7บวก8เท่ากับ5 5บวก4เท่ากับ9 9บวก4เท่ากับ3 3บวก8เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก3เท่ากับ6 6บวก4เท่ากับ0 0บวก4นะคะเท่ากับ4นะคะ ดับที่4 สูตรที่4นะคะดับมาแล้ว227งวดสูตรเราใช้นะคะหลักหมื่นหลักพัน2ครั้งร้อยบน2ครั้ง10ล่างหน่วยล่าง2ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่5 3บวก0เท่ากับ3 3บวก0เท่ากับ3 3บวก4เท่ากับ7 7บวก4เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก3เท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7 7บวก1เท่ากับ8 8บวก4เท่ากับ2 2บวก3เท่ากับ5 5บวก4เท่ากับ9 9บวก5นะคะเท่ากับ4นะคะดับที่4สูตรที่5นะคะดับมาแล้ว220งวดสูตรเราใช้หลักพันร้อยบน10บน2ครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่1 5ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2 2ครั้งและบวกครั้งที่3 0บวก5เท่ากับ5 5บวก8เท่ากับ3 3บวก0เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก3เท่ากับ8 8บวก8เท่ากับ6 6บวก3เท่ากับ9นะคะดับที่9ครบแล้วนะคะทั้ง5สูตรนะคะเราได้เลขดับในงวดนี้นะคะ6 3 4ชนกัน2สูตรนะคะแล้วก็ดับที่9ดับ6ดับ3ดับ4ดับ9นะคะเราได้เลขดับ10บนในงวดนี้นะคะ4ตัวนะคะ ส่วนตัวเลขไหนนะคะที่ติดดับนะคะแล้วไปชนกับตัวเลขที่เพื่อนๆชอบนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะเลือกเล่นไปนะคะไม่ต้องตัดทิ้งนะคะ เสร็จแล้วนะคะเรามาดูนะคะตัวที่ไม่ติดดับนะคะก็จะมี0 1 2 3 4ดับนะคะ5 6ดับนะคะ7 8นะคะแล้วก็9ดับนะคะ เด่น0 1 2 5 7 8นะคะถ้าเราเอาไป ตัดนะคะกับ10บนแบบคู่คี่นะคะตามความน่าจะเป็นในงวดนี้เนี่ย ตามสูตรนะคะได้ที่เลขคี่นะคะก็จะมีที่1 5 7นะคะแต่ถ้าเพื่อนเพื่อนชอบเลขคู่นะคะสามารถเลือกเล่นได้นะคะเพราะว่าสูตรเนี่ยได้เลขคี่ก็จริงนะคะแต่ว่าไม่ใช่ว่ามันจะมาออกเลขคู่ไม่ได้นะคะเพราะว่าแอดก็คำนวณไปตามสูตรนะคะส่วนสมาชิกที่บอกว่า ขอ10บนที่เป็นเลขคู่นะคะอย่างที่แอดบอกนะคะ10บนในงวดนี้เนี่ยสูตรที่แอดมีนะคะ ชนกันที่เลขคี่ทุกสูตรเลยนะคะเลขคู่ไม่มีนะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบเลขคู่ก็เลือกเล่นได้นะคะไม่ต้องไปวิตกกังวลนะคะก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะ สิบบนเพื่อนๆชอบตัวไหนนะคะลองเลือกวิเคราะห์พิจารณานำไปเสี่ยงด้วยตรงเพื่อนเองนะคะในงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2567 ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ